วันนี้อากาศ <coughs> ประมาณ 10 องศา มันก็ยังไม่ได้ร้อนเต็มที่ แต่เดี๋ยวแดดออกก็ร้อน เพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ออกมานั่ง นอนเปล ในสวน รับพลังงาน นะคะ อาจารย์อยากจะให้ อากาศเย็นเนี่ยเผื่อแผ่ไปให้กับพวกเราที่บ้านจังเลย เพราะว่า มีแต่คนบอกว่าร้อนมาก ร้อนมากอาจารย์ ร้อนแบบ ตับแตกเลย อาจารย์เข้าใจ ที่จริงอาจารย์ไปเดือนมีนาก็อยู่ถึงเมษาเนาะ ก็ รู้ว่ามันร้อนแค่ไหน เผื่อแผ่ไปได้ก็ดี อันนี้ก็คือเปลเนี่ย เดี๋ยวเอาไอ้ผ้าเนี่ยมากางก็นอนได้ นี่ดอกโบตันก็ใกล้ออกละ เมื่อวานก็ ใส่ปุ๋ย ให้กับพวกต้นไม้ ใส่ปุ๋ยที่ ต้นนี้เนี่ยออกแบบ เยอะแยะเลย สีชมพู โอ้ ธรรมชาติเนี่ยสร้างสิ่งที่สวยงาม สีสัน เนาะ สวยงาม เมื่อวานก็ออกมาทำสวน อาจารย์ชอบมุมนี้ เนี่ยพวกนี้เนี่ยพอใส่ปุ๋ยขึ้นมาแล้วเนี่ย มัน ดูเห็นความแตกต่างเลย ดอกพิทูเนียก็ออกละ พิทูเนียก็เริ่มบานละ ดอกนี้ก็แปลกดี แต่มุมนี้สวยมากเลย เนี่ย สีชมพู สีขาว สีส้ม ออกมาเยอะแยะเลย เอก พวกนี้ก็โตวันโตคืน เริ่มเก็บกินได้ละ สวัสดีค่ะ สมาธิวันนี้ช่วงแรกเนี่ยนะอาจารย์สับประงกเนี่ยเยอะ แต่สับประงกวันนี้เนี่ยเป็นการสับประงกไม่ใช่ง่วงเหมือนเมื่อวาน วันนี้เนี่ยเข้าตัวหนอน เขาไม่ใช่เข้าตัวหนอนเข้ารูหนอนไว้ wormhole นะคะที่เปลี่ยนระดับ ของมิติ เพราะว่าไอ้สับประงกครั้งสุดท้ายเนี่ยนะคะพอสะดุดแล้วก็ออกมาเนี่ยมันก็ว่าง ว่างแล้วพอดีวันนี้อาจารย์ก็นั่งสมาธิเนี่ยกับเครื่องดีๆด้วย <laughs> คือวางไม่ได้เพราะว่าอาจารย์ห่มผ้าอะไรแต่อะไรอาจารย์ก็เลยเสียบเข้าไปเนี่ยแล้วหัวมันก็จะอยู่เนี่ยตรงท้อง solar plexus นะคะ แล้วก็เห็นนะคะ vortex โอเค thank you นะคะเห็น vortex เนี่ยเห็นเป็นพลังงานเนี่ยนะคะหมุนหมุนหมุนเนี่ยไป นะแล้วก็ที่เข้ามาให้พูดเนี่ยคือช่วงหลังก่อนที่จะ พอเข้าไปถึงจุดนั้นเนี่ยนะคือเราอยู่นอกกรอบของเวลา นอกกรอบของเวลาแล้วอาจารย์ก็ไม่รู้เวลาเนี่ยผ่านไปนานเท่าไหร่แต่พอลืมตาขึ้นมามาดูโทรศัพท์นะคะ นั่งเนี่ยชั่วโมงมากกว่า1ชั่วโมงอะนะคะน่าจะประมาณ 70-80 นาทีเนี่ยวันนี้อาจารย์ไม่แน่ใจว่าแม่นๆออกมาเนี่ยประมาณ8โมงเนี่ยได้เช้านะคะตอนนี้เนี่ย 9:23 แล้ว ก็มีช่วงหนึ่งตอนใกล้ๆที่จะก่อนออกคือมันเงียบเงียบเงียบนะคะ อยู่เนี่ยช่วงหนึ่งอาจารย์ก็บอกเงียบแล้ว ก็คิดว่าอยากจะถามขึ้นไปเหล่าเต็งถาม higher self ว่า อยากจะให้พูดอะไรไหมหรืออะไรมันก็ไม่มีอะไรแต่ก็มีคำหนึ่งเข้ามานะคะคือเหมือนกับว่า sit and wait คือนั่งแล้วก็รอไป นั่งแล้วก็รอไป wait and see นะ รอไปก่อนรอแล้วก็ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็พาอาจารย์เนี่ยนะคะไปเห็นภาพคือไปนึกถึงเรื่องราวเนี่ยของลูกนะคะ <laughs> ไปดูหมอให้ลูก <laughs> ให้ลูกเนี่ยสองคนพอดีวันนั้น ลูกทีมงานนะพาใครเนี่ยมาก็ไม่รู้อาจารย์ดูไหมดูก็ดูนะคะเราก็คือเรื่องลูกอะไว้ก่อนนะ แล้วก็ไปเห็นเนี่ยเรื่องราวเนี่ยของลูกมันคือมันเข้ามาเนี่ยนะคะแบบชัดเจนเลยซึ่งที่จริงเราก็ลืมไปเราก็ไม่ได้นั่นอะไรมากมายแต่ก็เข้ามาเนี่ยชัดเจนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องอะไร แล้วก็มันมีอีกเรื่องหนึ่ง แล้วจู่ๆพอสองเรื่องนั้นเนี่ยจบ กลับมาเนี่ยคืออาจารย์เนี่ยนะคะลืมไปเลยว่าเราอยู่ตรงไหน นั่งที่ไหน คือก่อนหน้านี้เนี่ยโอเคถึงแม้เราหลับตานิ่งเงียบเนี่ยเราเห็นคือไม่ได้เห็น เราก็ได้ยินเสียง นะคะภาษาบริสุทธิ์เนี่ยเราก็ยังรู้ว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะในเชดเนี่ยในกุฏิเนี่ยหลังสวน คือมันก็แบบว่ารู้ไอ้พิกัดเนี่ยของตัวเอง แต่กี้นี้เนี่ยนะคะพิกัดของตัวเองเนี่ยหายไปเลย หายไปเลยแล้ว คือมันกลับมาแล้วอะธาตุรู้กลับมาแล้วรู้ตัวแล้ว แต่เหมือนกับว่าเอ๊ะเราอยู่ไหน แล้วก็นึกไม่ออกเลยอะ อ๋อโอเค มันก็มาบอก <laughs> มันก็มาบอกว่า เราจะถูกดึงเนี่ยไปโอเค thank you ถูกดึงไปเนี่ยอะไรเนี่ยอยู่ที่อื่นซึ่งไม่ได้อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็แปลกดีอันนี้เพิ่งมี นะคะ แล้วที่กี้นี้เนี่ยเข้ามาเนี่ยคือพยายามประสานนะให้กับเรานี่ channeling นะเนี่ย พยายามประสานเพราะว่าตอนโยคะ นะคะมีคนส่งคลิปเนี่ยของการสัมภาษณ์ของคุณคลิปโอคอนเนอร์ซึ่งหายตัวไปนะคะในแวดวง มีคนสัมภาษณ์เขา นะคะอาจารย์เนี่ยก็ฟังเนี่ยโดยตลอด แล้วก็สังเกตเนี่ยเห็นว่า เขาพูดเรื่อง NDE ของตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้คุณคริสไม่เคยแชร์กับอาจารย์นะ เรื่อง NDE แล้วก็แต่เขาก็ได้พูดถึงเรื่องที่ตอนที่เขาที่จำได้ไหมว่า Soul Plan ก่อนที่เขาจะมาเกิดเนี่ยบนโลกนี้เนี่ยนะคะเขากำลังยืนอยู่เนี่ยซึ่งเขาคิดว่าเป็นยานอวกาศนะคะมีใครคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆนะคะซึ่งเขาคิดว่าเขาน่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวมากกว่าแล้วก็มีเพื่อนนะคะที่ยืนอยู่ข้างๆที่เขารู้สึกลงตัวอบอุ่นแล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็มีไอ้สี่จุดเนี่ยที่อยู่บนพื้นที่ไปเชื่อมอะไรกับเขาแล้วเขาก็มองออกไปนอกหน้าต่างตรงนั้นเนี่ยก็เห็นเป็นโลก เห็นเนี่ยโลกนี้ของเราแล้วก็รู้ว่าเนี่ยกำลังเนี่ยจะลงมาเกิด นะแล้วก็เหมือนกับว่าพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วก็คือยืนขาเขาเนี่ยยืนอยู่บนสี่จุดโอเค thank you นะคะเนี่ยแล้วเขาก็กางแขนออกไปแล้วก็แค่โยกตัว เนี่ยโยกตัวเนี่ย แล้วเขาก็กลับมา คือโยกตัวเนี่ยประมาณเนี่ย1 วินาทีเท่านั้นเองก็คือมาเกิดแล้วแล้วก็กลับไปละ แล้วตรงนี้วันนี้เนี่ยที่เขาสัมภาษณ์อันนั้นเนี่ยคืออาจารย์ก็เข้าใจแหละ ว่า ไอ้ที่เขามีความรู้สึกว่า1 วินาทีในขณะที่เขาโยกตัวมันก็แค่กระพริบตาแล้วก็กลับมาเนี่ย ในช่วงนั้นก็คือช่วงเนี่ยที่คุณคริสมาถึงตอนนี้ก็คือ53 ปีของเขา ซึ่งเขายังคงดำเนินอยู่ในโลกนี้ไหมเขาลงมาเกิดในโลกนี้ นะคะแล้ว แต่ตัวเขาจริงๆอ่ะยังอยู่บนยานอวกาศ อยู่บนยานอวกาศซึ่งแต่ว่าในขณะเดียวกันเขามาอยู่ในมิตินี้ใน 3D นี้ที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ เข้าใจไหมฉะนั้นตรงนี้ที่กินนี้เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะต้องพูดเนี่ยในคลิปนะคะ ว่า ตรงนี้คือโฮโลแกรมเนี่ยของเรา คือโฮโลแกรมเนี่ยของเราในมิตินี้ ตรงนี้อาจารย์เนี่ยจะต้องกระจายเนี่ยอีกเยอะเลยเดี๋ยวแต่อาจารย์จะพยายามนะคะที่จะอธิบายเนี่ยให้พวกเราเข้าใจคือที่คนพูดเรื่องว่านี่คือโลกมายานี่คือโฮโลแกรมคืออะไรต่ออะไรเนี่ยพวกนี้เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องเนี่ยที่เข้าใจเนี่ยยากมาก นะคะแต่อาจารย์เนี่ยเข้าใจเนี่ยได้แล้วขณะนี้เนี่ยคุณคริสยังอยู่บนยานอวกาศตรงนั้น ในขณะที่เขากำลังอยู่ในโลกนี้ด้วย ต้องมิติเข้าใจ วันนี้ 12 องศา <coughs> อุ่นขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวานนี้อาจารย์ไม่ได้ทำ TikTok แต่ได้ออกมา รีบทำกิจกรรมตอนเช้าก่อนไปงานศพ เมื่อวานไปงานศพโอ้สวยมากเลยดูสิ สวยมากเลย เป็นพุ่มใหญ่สวย โอเค คืนนี้ก็ฝนตกหน่อยๆเนี่ยดูมุมนี้สิ สวยไหม สีแดงสีชมพูสีส้มเนี่ยก็ออกละบานละเต็มต้น เมื่อวานนี้ตอนเย็นก็รดน้ำมันก็ร่วง ง่าย พวกอะไซเลียพวกนี้เนี่ยอยู่ได้ถึงประมาณ2 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์เนี่ยได้ 2-3 อาทิตย์ได้แล้วพอต้นนี้โตก็จะเป็นสีแดงฉะนั้นโซนนี้จะเป็นโซนอะไซเลียเพราะว่าเขาต้องการ ดินที่มันเป็นกรด ฉะนั้น เราจะต้องเลี้ยงจะต้องคือจะเอา ต้นที่มันเป็นด่างเนี่ยมาปลูกใกล้เนี่ยไม่ได้ ก็เลยให้เป็นโซนเดียวนี่ กุหลาบต้นนี้หอมหอมมากเลย แล้วก็ เนี่ยสวยเนี่ยเวลาที่มันบานเต็มต้นสวยมากเลยอลังการมาก เนี่ยอะไซเลียเนี่ยอลังการมาก โอ้อันนี้โรเดเดนดรอนกับอะไซเลียนี่มัน ตระกูลเดียวกัน ตระกูลเดียวกันดอกป๊อปปี้ นี่ พิทูเนีย นี่ก็อเซเลียสีเหลือง โอ้นี่ถ้าได้สีเหลืองอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะ tone down นะ ทำให้สีเนี่ยมัน balance กัน เพราะนั้นเนี่ยมันออกโซนแดงหมด ในมุมนี้ก็สวยละ เนี่ยมีดอกพวกนี้ มันก็ออก เขาเรียกอะไรนะ cowslip ใช่ไหม พิทูเนียนี้ก็ออก เดี๋ยวอีกไม่นานนี้ก็ออกละใหญ่ละใหญ่ละ เมื่อวานนี้แบลลี่ก็มาทำเสาพวกนี้เนี่ยให้ต้น มองชูนี่มันถั่วลันเตา ให้มันปีน เดี๋ยวได้กินละ พิทูเนียเนี่ยใส่กระถางเนี่ยโหดอกจะออกเยอะเลยออกอีกเยอะเลย สวยอลังการมาก ธรรมชาตินี่สามารถให้ อะไรที่มัน แมจิกพวกนี้มองไป ลึกซึ้งเนี่ยมันก็คือโฟตอนทั้งนั้นแหละ โฟตอน ก็ นี่อาจารย์ก็ออกมานั่งสมาธิข้างนอก ดูดอกไม้ นะคะ ก่อนออกจากสมาธิวันนี้ดีค่ะ ไม่สับประงกเลยแม้แต่ครั้งเดียว นะคะ แต่แรกก็มีความคิด นู่นนั่นนี่แต่ก็ไม่มีอะไรซีเรียสไม่จิกตัวใจ แล้วก็เข้าสู่ความว่างฟังเสียงนกจิบจิบผัสสะบริสุทธิ์นะคะ แล้วช่วงหลังเนี่ยก่อนออกมาก็นั่งได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก่อนออกมาเนี่ยอาจารย์ก็เห็น คือที่จริงมันก็เห็นมาตลอดแหละ เห็นความว่างที่มันชัดเจน ความว่างเนี่ยเห็นความว่างก็คือธาตุรู้ของเราเข้าสู่สภาวะที่มันบริสุทธิ์ก็คือรับรู้เฉยๆที่มันว่างจากสมมุติอะไรทั้งสิ้น แล้วก็เห็นความคิดที่มันพลิ้ว แล้วก็เห็นความแตกต่างคือแยกได้อะตรงนี้มันเป็นนามธรรมมากเลย แต่ถ้าคุณเนี่ยทำสมาธิเนี่ยนะคะบ่อยๆแล้วก็เข้าสู่ความว่างบ่อยๆเนี่ยเห็นความว่างได้บ่อยๆเนี่ย คุณจะสามารถเนี่ยแยกแยะได้อันนี้คือธาตุรู้ที่มันว่างๆนะคะ แบบภาษาบริสุทธิ์แล้วอันนี้ก็คือความคิด นะคะความคิดเนี่ยถ้าอยู่ในสมาธิการเห็นความคิดมันก็ยังคงเป็นธาตุที่บริสุทธิ์ เป็นสัญญาน่าจะเป็นสัญญาสังขารหรือเปล่าสังขารมันปรุงแต่งใช่ไหมมันก็ได้อะ แต่มันบริสุทธิ์เนี่ยมันเป็นขันธ์ที่บริสุทธิ์แล้วเราจะเห็นความแตกต่างที่มันชัดเจนมากเลย นะคะว่ามันเป็นสองอย่างที่แตกต่างกันเนี่ยเหมือนกับตรงนี้เนี่ยก็คือช่องว่าง ตรงนี้คือช่องว่างนะคะแล้วอันนี้ก็คือความคิดที่มันจะต้องเดินเข้ามาในช่องว่างแต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราอยู่กับช่องว่างเนี่ย นะคะไอ้ความคิดที่เข้ามามันพลิ้วมากเลยเห็นได้ชัดเจนแล้ววิปัสสนาญาณ นะรวมทั้ง guided wisdom เนี่ยปัญญาหัวหอกที่อาจารย์ปูให้เสมอนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ว่า ไอ้ความคิดเหล่านั้นน่ะถ้าเราไม่ระวังมันก็จะมาสร้างโลกมายาในหัวในใจเนี่ยของเรา คือถ้าเราไม่ระวังนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นความรู้ที่ไม่มีใครขโมย <laughs> จากเราได้นะ แล้วเป็นความรู้ที่คุณไม่มีทางเลยที่จะเข้าใจได้ โดยการอ่านหนังสือ โดยการฟังอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้ทำโดยที่ไม่ได้เห็นกับตาใจเนี่ยของตัวเองเป็นไปไม่ได้ แล้วก็วิปัสสนาญาณอีกอันหนึ่งนะคะที่จะเชื่อมพระคริสต์กับพระพุทธเจ้าเนี่ยนะให้เป็นเรื่องเดียวกัน คือตอนนี้นะอาจารย์เนี่ยนะคะ คือ ไม่ได้สงสัยเลยว่า นะคะพระคริสต์เนาะพระพุทธเจ้าก็กลับมาเกิดอีกทีเป็นพระคริสต์ ฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยที่เราอาจารย์รวมทั้งอาจารย์ด้วยนะคะชาวพุทธเราเนี่ยมักจะมีอีโก้ในเรื่องนี้ คือไม่ชอบพวกฮินดูพราหมณ์นะคะที่บอกว่าเนี่ยมารวมพระพุทธเจ้าของเราเป็นอวตารองค์หนึ่งของพระเจ้าของเขา <laughs> รวมทั้งอาจารย์ด้วยฉุน เพราะเราอยากจะให้พระเจ้าของเราอ่ะเป็นที่หนึ่ง นะคะไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าของฮินดูแต่ตอนนี้เนี่ยมองคนละเรื่องเลย เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยจริงๆก็คือเนี่ยมีซอสเนี่ยอยู่อันเดียวก็คือพระเจ้านะคะแล้วก็อวตารอวตารเนี่ยอวตารออกมาเป็นพระเจ้าองค์นั้นองค์นี้อะไรต่ออะไรเนี่ยฉะนั้นการที่ชาวฮินดูเนี่ยบอกว่าพระเจ้าของเราเป็นอวตารองค์หนึ่งของพระเจ้าของเขาเนี่ยคือที่จริงมันใช่แหละนะคะแล้ว พระเจ้าเนี่ยแหละก็อวตารลงมาอีกทีเนี่ยเป็นพระคริสต์ เป็นพระคริสต์เนี่ยนะคะสอนในอีกเนี่ยอีกลักษณะหนึ่งความรู้ที่ได้มาเนี่ยนะคะจากวิปัสสนาญาณเช้าวันนี้เนี่ยก็คือว่าการที่พระคริสต์เนี่ยบอกกับลูกศิษย์เนี่ยของท่านเนี่ยว่า นะสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือว่าให้รักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจ พระเจ้าอยู่ทุกที่และรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจตรงนี้ก็คือ พระเจ้าตรงนี้ก็คือความว่างก็คือใจประภัสสร รักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจคือมันใช่ล่ะคือทุกอย่างพระเจ้าอยู่ทุกที่ความว่างอยู่ทุกที่ปัสสะบริสุทธิ์อยู่ทุกที่สเพธรรมาเนี่ยนะคะมันอยู่ทุกที่ก็คือรักพระเจ้าคือรักส่วนนี้รักความว่างอย่างสุดจิตสุดใจก่อน นะคะพอคุณรักความว่างหรือพระเจ้าเนี่ยอย่างสุดจิตสุดใจแล้วเนี่ย วิธีการที่จะไป เข้าถึงพระเจ้าตรงนั้นก็คือต้องรักศัตรูแล้วก็รักเพื่อนบ้านเหมือนกับรักตัวเองอันนี้พูดพระคริสต์เนี่ยสอนเป็น parable สอนเป็นการเปรียบเทียบอย่างนั้นซึ่งในส่วนนี้รักศัตรูรักเพื่อนบ้านเหมือนกับรักตัวเอง เทียบเคียงก็คือเรื่องสติปัฏฐานสี่ เพียงแต่อันนี้เนี่ยมันพูดเป็นเหมือนกับเป็นการเปรียบเทียบเป็นนิทานแต่คือวิธีการ สติปัฏฐานสี่ก็คือวิธีการ เข้าใจไหมแต่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยวิธีการแบบสติปัฏฐานสี่เนี่ยมีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการคิดมันเกี่ยวกับเรื่องการใช้ธาตุรู้เนี่ยมาดู นะคะมาดูไอ้สภาวะตรงนี้ที่จะเอาเจอรี่ออกไปที่จะเข้าสู่ความว่างซึ่งมันแตกต่างจากการ พยายามที่จะรักคือใช้ความคิดของเราเนี่ยนะคะรัก ศัตรูรักเพื่อนบ้านเนี่ยเหมือนกับรักตัวเองซึ่งแน่นอนมันยากกว่า เพราะว่าเรายังมีอีโก้แต่ทีนี้เนี่ยการสอนเนี่ยของพระคริสต์เนี่ยแบบเนี่ยรักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจเนี่ยตรงนี้นะคะมันก็คือพอใช้คำว่าพระเจ้าเนี่ยคุณเห็นไหมคะมันมาติดขัดที่เรื่องภาษา ติดขัดที่เรื่องภาษาเนี่ยพอใช้คำว่าพระเจ้าปุ๊บเนี่ยเจอรี่เนี่ยของเราเนี่ยก็ไปสร้างจินตนาการเนี่ยของพระเจ้านู่นนั่นนี่นะคะแล้วที่จริงเนี่ยไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันเกิดการแบ่งแยก separation เนี่ยโดยอัตโนมัติเลย โดย เพราะภาษานี่แหละเป็นอุปสรรคที่ไปสร้างเนี่ยความแตกแยกเนี่ยตรงนี้ นะคะจึงกลายเป็นเรื่องที่ยากแม้กระทั่งทุกวันนี้นะคะที่อาจารย์เนี่ยฟังที่เขาพูดนะคะถึงพระเจ้าอะไรต่ออะไรอาจารย์เชื่อว่าคนพูดเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะเขาเห็นสภาวะของความว่างซึ่งเขาอาจจะรู้ว่านี่คือพระเจ้าแต่ตรงนี้มันเป็นความสามารถของการใช้ภาษาในการสื่อสารที่จะให้คนรู้ แต่ส่วนมากเนี่ยนะคะที่ฟังกันเนี่ยนะคะพอเราอ้างถึงพระเจ้าเนี่ยปุ๊บนะคะการแตกแยกเนี่ยแปลกแยกการแบ่งแยกเนี่ยมันเกิด separation เนี่ยมันเกิดมันไม่ได้หลอมรวมเป็นหนึ่ง ใช่ไหม คนพูดเนี่ยก็เห็นว่ามีพระเจ้าเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งซึ่งแตกต่างจากเขา ฉะนั้นเขาจะต้อง surrender เนี่ยให้กับพระเจ้า ภาษาเนี่ยเป็นเรื่องอุปสรรคที่รุนแรงมากที่สุดเลย นะคะอันนี้เนี่ยก็อันหนึ่งเดี๋ยวนะ อีกอันหนึ่งเนี่ยค่ะก็คือเรื่องของกฎของจักรวาลก็คือว่า ในจักรวาลนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเนี่ยมากไปกว่าโฟตอนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันเป็นเรื่องของการรวมตัวของโฟตอนนะคะที่มันปิ้งป้องไปมาอันเรื่องก่อนอวิชชานะคะปิ้งป้องไปมาแล้วก็สร้างเนี่ยนะคะมายากลเนี่ยนะคะกฎอันนี้เนี่ยขึ้นมานะคะแล้วกฎมายากลกฎของฟิสิกส์เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็กลายมาเนี่ยนะคะกลายมาเป็นสิ่งที่เป็นของแข็งเนี่ยแข็งปกๆเนี่ยอย่างนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของมายากลเนี่ยทั้งสิ้นเลยทีนี้กฎธรรมชาติอย่างนี้ที่พระเจ้าเนี่ยบอกอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยก็เพื่อให้เราเนี่ยนะคะเข้าใจเนี่ยกฎธรรมชาติของโฟตอนที่มันปิ๊งป้องปิ๊งป้องปิ๊งป้องเนี่ยไปมาเนี่ยนะคะไม่จบไม่สิ้น ฉะนั้นถ้าคุณนะคะไปยึดติดอะไรนะคะมันก็เท่ากับไปยึดติดเนี่ยเขาต้องการเคลื่อนแต่คุณต้องการที่จะให้มันหยุดเคลื่อนตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้เกิดความทุกข์เนี่ยเพราะคุณเนี่ยเข้าไปขวางกั้นเนี่ยกฎของจักรวาลกฎของฟิสิกส์เนี่ยเอาไว้ ฉะนั้นท่านจึงสอนเนี่ยให้ปล่อยวางให้รักแล้วก็ปล่อยวางมันก็ให้ surrender เนี่ยนะคะปล่อยวางซึ่งคุณไม่ต้องทำอะไรมากหรอกคุณฝึกแค่สติปัฏฐานสี่ แล้วก็ให้เข้าสู่ผัสสะบริสุทธิ์เนี่ยเท่านั้นเองเข้าสู่ความว่างเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ปัญญาหัวหอกพวกนี้จะช่วยคุณเข้าใจมากขึ้นโอเคนะคะเข้าถึงนิพพานเนาะโอเคค่ะ